สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผมซุปเปอร์ลัคกี้ในเกม Demon Legend กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นี่นะครับเป็นวันที่ 24แล้วเนาะนะครับที่จะเป็นการปั่นตัวละครโยริจิ 13 ดาวนะครับโอ้ก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้วเนาะนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็พยายามเคลียร์ให้หมดเนาะนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับก็มีการอัปเดตเนาะมีรายการอัปเดตนะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะว่ามีการอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะวางแผนนะครับในการทำอาทิตย์ถัดไปว่าควรทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตเนาะอัปเดตตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ login 7 วันและต่างๆนะครับในส่วนของการสินค้าแล้วแค่อะไรต่างๆเราจะข้ามไปนะก็จะมีในส่วนของ ที่มันมีตรงส่วนตรงนี้นะนั่นคือการตีบอสลุยนะเนี่ยตรงนี้นะการตีบอสลุยอันนี้เนี่ยก็มีของมากมายนะครับให้เพื่อนได้แลกกันนะครับแล้วก็ไปตีบอสลุย3ครั้งเนาะนะครับแล้วก็ได้ damage เท่าไหร่ก็มาแข่งขันเนี่ยนะเอาอันดับกันนะครับรอบที่1เนี่ยจะได้รางวัลเยอะหน่อยนะสำหรับในการกิจกรรมบอสลุยนะครับแล้วก็กิจกรรมในส่วนของ ทอยในส่วนของอันนี้คือทอยเต่านะทอยเต่าก็ข้ามไปนะจริงๆกิจกรรมทอยเต่าเนี่ยนะครับมันมีในสัปดาห์นี้อาจจะไม่มีสัปดาห์หน้าผมไม่แน่ใจนะครับมันซ้ำๆเนอะแล้วอันนี้ก็เหมือนกันครับในส่วนของนี่นะ คิดเลข20นะ ก็ผมคิดว่ามันไม่ใช่ <laughs> เขาอาจจะใส่มาไม่ได้ตัดนะแต่จริงๆผมคิดว่ามันก็เคยมีนะที่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันซ้ำซ้อนนะก็คืออาทิตย์นี้มีอาทิตย์ถัดไปก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่านะคิดเลข20นะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็มีในส่วนของช่วยชีวิต อิโนสุเกะจากการโดนผึ้งต่อยนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็มีนะ มีใน playlist นะครับก็ไปดูกันได้นะครับในกิจกรรมนี้นะก็จะถามใครที่ยังแบบไม่แม่นไม่ยังแบบผู้เล่นใหม่นะว่ากิจกรรมนี้ได้ยังไงก็มีอยู่ใน playlist นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นย้ำอีกทีนะในคลิปต่อในคลิปที่ผมจะต้องการเล่นนะแล้วผมจะแนะนำนะว่า ควรไปดูตรงไหนอะไรยังไงอีกทีนะครับก็เราเคย ยังไม่เคยเนาะยังไม่เคยมีกิจกรรมนี้เนาะ กิจกรรมนี้มันเป็นสัปดาห์ที่4เนาะที่เราเล่นมานะก็อาจจะไม่มีนะเดี๋ยวบอกอีกทีนะว่าเข้าไปตรงไหนแล้วดูยังไงนะสำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะนี่คือดีมากๆนะกิจกรรมหมากรุกนะฮะหมากรุกเนี่ยได้ตั๋วแดงได้เยอะนะครับแล้วได้ artifact มาใช้งานด้วยนะครับหรือว่าเอาไปกินก็ได้นะสำหรับ artifact อันนี้นะแล้วก็ในส่วนของ เขาเรียกนะ ในส่วนของ rune เนาะนะเป็นหิน rune ในพวกนี้นะแล้วก็ได้ของมากมายนะอย่างที่เราเคยได้มาแล้วนะสำหรับในส่วนของ หมากรุกเนาะหมากรุกในส่วนตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีนะในส่วนตรงนี้ก็คือว่ากิจกรรมก็โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายคือในส่วนของนี้ครับ Weekend Gift นะก็คือเราเลือกเนาะอย่างที่เราเลือกเคยเลือกในวันจันทร์ที่เราได้รับมานะนั่นก็คือเราเลือกในส่วนของอะไรครับในส่วนของธาตุเนาะนะครับก็คือ5ดาวเนาะได้4ตัวนะครับก็คือวันเสาร์2ตัววันอาทิตย์2ตัวเนาะแล้วแต่ใครจะอัพอะไรยังไงนะครับในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็เพชรเนาะเลือกเพชรแน่นอนเนาะช่องที่2นะครับเลือกเพชร300 300ก็เป็น600นะครับก็เก็บสะสมไว้นะครับสำหรับเพชรนะแล้วก็อันที่3เนี่ยเพื่อนๆจะเลือกอะไรก็ได้นะแต่ผมจะเลือกในส่วนของคัมภีร์แดงเนาะเพราะคัมภีร์แดงเนี่ยมันต้องใช้วนมาเรื่อยๆแน่นอนแล้วของคัมภีร์แดงในคัมภีร์แดงเนี่ยที่การใช้งานหรือสะสมเนี่ยมันมีของที่ดีมากๆนะดีที่สุดนี่ก็คือกล่องรูนนะกล่องรูน4อันนะครับก็คืออะไรที่มันสามารถที่จะดองแล้วเก็บไว้ให้ตัวหลักเราได้เราก็จะดองไว้นะครับในส่วนตรงนี้นะแน่นอนครับเรา จบแล้วนะสำหรับในส่วนของ กิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตเนาะ ตัวละครนะว่า มีตัวอะไรบ้างนะในปัจจุบันของ ID นี้นะครับที่มีการปั่นตัวละครไปนะครับ นะครับตรงนี้นะ อันแรกเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะผมบอกได้เลยนะครับว่าโยริจิเนี่ยก็ยังคง 10 ดาวอยู่นะครับ10 ดาวอยู่นะแต่ว่าเราก็มีการอัปเดตในส่วนของอัปเกรดเนาะอัปเกรดในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเลือดปีศาจนะครับหรือว่าในส่วนอะไรต่างๆเนาะเราก็มีการอัปเกรดตลอดเวลาในส่วนตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็ ไม่ว่าจะกิจกรรมกิลนะก็ทำครบถ้วนนะครบถ้วนตรงนี้นะครบถ้วนหมดเลยนะครับทักษะตอนนี้เนี่ยก็จะรวบรวมนะครับนี่นะจะอัพตรงนี้ให้มันเต็มนะครับก็จะได้จู่โจมนะพลังโจมตีนะครับแล้วก็ในส่วน SP เนี่ยเลือดนะครับก็จะอัพให้มันสุดเป็น20นะแล้วอัพตรงนี้นะความเสียหายทักษะ SP เนี่ยน่าจะสำคัญนะครับก็จะอัพให้เรียบร้อยนะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมต่างๆอันนี้นะจะได้ตรงนี้นะตรงนี้ก็ได้มาแล้วนะนี่ครับของขวัญก็สำคัญเหมือนกันนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ภารกิจของกิลต้องทำให้ครบนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็พวกนกพวกอะไรเนี่ยก็ผมไปตีในส่วนของรถไฟนะก็ได้ของมาอัพแบบนี้นะครับเรื่อยๆนะอัพเรื่อยๆแบบนี้นะครับนะครับก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะก็ตีเก็บพวกเพชรเก็บพวกด่านเก็บพวกอะไรต่างๆนะครับให้เรียบร้อยนะอันนี้คือยังผ่านไม่ได้นะครับ จริงๆผมอยากจะถึง 39-50 นะแต่ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะเพราะว่า ตัวละคร มันยังไม่โหดพอนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด่านไหนมันตกมันตันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด่านปราสาท Infinity อะไรพวกนี้นะครับก็ยังสู้ไม่ได้นะตัวเราก็ยังไม่ตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปั่นตัวให้ดีที่สุดนะแล้วตอนนี้ผมคิดแผนนะก็คือทำ10 ดาวเนี่ยนะทำ10 ดาวให้ครบนะครับ6ตัวนะครับแล้วก็จะอัพโยริจิเนี่ยเป็น11 ดาวนะผมคิดว่าน่าจะผ่านในปราสาท Infinity นะไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าผมบอกนิดนึงนะปราสาท Infinity ระดับ500เนี่ยผมคิดว่าถ้าหากผู้เล่นใหม่มาเล่นเนี่ยแล้ว เล่นในส่วนของอากาศะเนี่ยผมคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงในตรงนี้เลยนะฮะวันที่ 24 นี่นะครับก็โยริจิก็ช่วยชีวิตนะช่วยชีวิตไว้เยอะนะมันตีแรงแล้วมันก็ฮิวตัวเองด้วยนะสำหรับโยริจินะครับก็ อย่างที่จะบอกนะเราเคลียร์นะเคลียร์ต่างๆอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็เก็บทุกเม็ดนะแล้วก็สะสมเพชรให้เยอะๆนะเดี๋ยวที่ถัดไปก็มีกิจกรรมใหม่นะต้องรีบเคลียร์พวก อีเวนต์ต่างๆในที่ให้เสร็จนะครับแล้วก็ไปทำอาทิตย์ไปลุยกันในอาทิตย์หน้าต่อนะครับโอเคครับก็สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยนะก็จะมาบอกว่าเราควรเตรียมแผนอะไรยังไงบ้างนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของเรื่องของหมากรุกเนี่ยเราอาจจะไม่เราก็คงอาจจะบางคนอาจจะยังไม่แม่นนะครับยังไม่เล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยก็อย่างที่ผมเคยบอกนะก็คือกดให้มันกินนะแล้วก็เอาแต้มเนี่ยไปแลกของนะพวกหินเขียวอย่างเงี้ยครับที่หายากๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแลกในกิจกรรมหมากรุกได้นะครับตรงนี้นะก็ตีบอสดุยเนี่ยก็แข่งขันกันนะสร้างทีมสร้างอะไรมาตีนะโดยเฉพาะของผมเนี่ยนะสร้างในส่วนของโยริจิมาตีเนี่ยก็ได้ damage ของการตีบอสลุยมาเยอะทีเดียวนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะวันที่ 24 ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็มีการอัปเดตนิดหน่อยนะว่ามีกิจกรรม อะไรบ้างในอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ตัวละครของผมเนี่ยมีการพัฒนาเป็นแบบไหนนะครับยังไงแบบไหนเนี่ยยังไงก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นนะว่ามีการพัฒนาอะไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะวันที่ 24 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ